สวัสดีครับเพื่อนๆ เอ่อ อันนี้นะ จะขอแนะนำสินค้าตัวหนึ่งนะ เอ่อ ชื่อว่า BEPANTHEN นะ ตัวเนี้ย เขาเรียกว่า จริงๆเนี่ย เอ่อ ตอนแรกที่ผมรู้จักเนี่ยก็คือเอาไว้ใช้ทาหัวนมคุณแม่เนาะ แบบ กันแตกอะไรเงี้ย เวลาดูดนมใหม่ๆเนาะ คุณหมอแนะนำให้ใช้ แต่ว่าเพิ่งมารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ วิธีการใช้งานอีกอันที่ที่ดีสำหรับเขาก็คือไว้สำหรับ ทาเขาเรียกว่าป้องกันดูแล ผิวใต้ผ้าอ้อมนะ ไม่ให้เป็นผื่นแดงนะ อันนี้บอกเลยนะว่าใช้แล้วเนี่ย โอดีจริงๆนะครับ ตอนแรกเนี่ย ที่ใช้เนี่ย เอ่อ ให้น้องอันฟาเนี่ยก็จะใช้เป็นครีมม้าเนาะ ก็ ใช้ไปอันครีมม้าก็ดีนะ แต่ว่าพอมันก็จะมีแบบมีแดงบ้างมีอะไรบ้างเนี่ย แต่ว่า พอใช้เป็นตัวเนี้ย บอกเลยนะว่าไอ้ไอ้อาการแบบผื่นแดงเนี่ยอ่ะหัวเราะทำไมเนี่ยว่าอาการผื่นแดงเนี่ย ไม่มีเลยนะ คือเรียกว่าหายเลยเนี่ย ผมจะทาให้น้องเนี่ย เอ่อ ตอนเช้าหลังอาบน้ำเสร็จนะครับ แล้วก็ก่อนนอนเป็นหลักนะครับ ก่อนนอนเนี่ยจะต้องทา เพราะว่าบางทีเนี่ย เรียกมันเลยเวลา มันบางทีน้องเขานอนเนี่ยเขาตื่นมากินนมแป๊บนึงเนี่ย ก็ไม่อยากไปกวนเขาเนาะ ก็จะทาทิ้งไว้ ระหว่างวันก็จะทาบ้างนะ ก็ แล้วแต่เนาะ แต่ว่ามีข้อแนะนำนิดนึง คือเนื่องจากตัว ผลิตภัณฑ์เขาเนี่ย ครีมเนี่ย มันจะค่อนข้างแบบหนืดนิดนึงนะ เวลา เวลาใช้ เรียกว่า เออ มีเทคนิคนึงคือเวลาเรา เวลาเราไม่ได้นะ ระหว่างจะเปลี่ยนผ้าอ้อมเนี่ย อย่างเงี้ยผมใช้ เอ่อ ทิชชู่เปียกเนาะของพีเจนเนี่ย ให้เอาทิชชู่เปียกเนี่ย เรียกว่าเช็ดไปก่อน เช็ดไปให้แบบพอหนืดๆเนี่ย เรารีบเอาไอ้ตัวบีนเทนเนี่ยทาตาม นะ มันจะทำให้แบบทาได้ง่ายขึ้น แล้วก็เขาเรียกนะ มันก็ ไม่ต้องใช้เยอะ ตอนแรกมันต้องบีบเยอะว่ามันทาแล้วมันหนืดอะ เออ แต่พอแบบ ใช้ทิชชู่เปียกนิดนึงนะ แล้วก็ตามด้วยบีนเทนไปเลยเนี่ย ทำให้แบบเหมือนเราบีบไม่ต้องเยอะละ แล้วก็ ทา ทาได้เขาเรียกว่า ทาได้ง่ายขึ้น มันลื่น นะครับ ใช่ไหม เออ อันฟ้า ใช่ไหม ใช้แล้วดีไหมครับ ผื่นไม่แดงใช่ไหมครับ ไม่ ไม่ ไม่มีผื่นแดงเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช้ BEPANTHEN แล้ว ไม่ ไม่มีผื่นแดงใช่ไหมครับ ผื่นผ้าอ้อมไม่มีเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ พูดหน่อยไหมลูก ใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ครับ อืม เนี่ย ก็เลยแบบ เออ เดี๋ยวแนะนำนะ แล้วก็เนี่ย สั่งซื้อง่ายมากเลยนะ ที่ Lazada เนี่ยมีเป็นร้าน ร้าน Official Mall เลย เป็นร้านของเขาเรียกว่า เอ่อเป็นของ เบเยอร์โดยตรงนะที่เป็นขายสินค้าตัวนี้ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวทำแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะสั่งออนไลน์อยู่บ้านเนี่ยอยู่เฉยๆเนี่ยเขามาส่งอยู่แล้ว เนาะได้ของแท้แล้วของใหม่แน่นอน นะ ผมก็ไม่ไม่รู้ว่าซื้อข้างนอกร้านอื่นๆมันจะมีของปลอมด้วยเดี๋ยวนี้อะไรก็โอ้โห มีของปลอมทั้งหมดเนาะยังไงซื้อร้านที่แบบเป็น Official Mall เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเป็น เจ้าของผลิตภัณฑ์โดยตรงมาขายนะ ยังไงเดี๋ยวจะ ทำลิงก์แปะไว้ให้เนาะเผื่อเพื่อนๆแบบ เออเจอปัญหาเรื่องผื่นผ้าอ้อมแดงเนี่ยผมอ่านในกลุ่มของพวก มีลูกอะไรเงี้ยเจอปัญหานี้เยอะนะเออก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ว่า เด็กเนาะก็ใส่แบบเรียกแพมเพิร์สเนี่ยใส่ใส่ตลอดเวลานะอันป้านี่ก็ใส่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไม่มีพักหรอกอืม มันมันมันจะพักตอนไหนอะเนาะ ก็เอาตัวเนี้ยใช้เออโอเคมากเลยนะ เนี่ยแนะนำเลยนะแล้วก็เน้นนะนี่ ต้องเป็นรูปนี้นะ ถ้าไปสั่งเองเนี่ยต้องเป็นรูปนี้นะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีอีกรูปหนึ่งไว้สำหรับทาพวกระคายเคืองอะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ยผมก็เพิ่งสั่งมาเหมือนกันยังไม่ใช้ บางคนเนี่ยผมอ่านในอ่านเจอไปซื้ออีกรูปหนึ่งแล้วมาใช้ทาผื่นเพราะเขาบอกว่าแดงจัดขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยเอออันนั้นไม่ใช่นะ เนี่ยต้องซื้อเป็นรูปนี้นะครับเนี่ย เนี่ย ออยเมนต์เนี่ยนะครับปกป้องดูแลผิวใต้ผ้าอ้อมเนี่ยใช้ได้เลย นะครับผม เออแล้วก็คุณแม่ที่กำลังยังให้นมบุตรอะไรเงี้ยแล้วก็ มีอาการแบบ เออเขาเรียกไม่อยากให้หัวนมแตกเนี่ยอันนี้เขาคุณหมอเขาให้ผมใช้ นะให้ภรรยาเขาใช้เนี่ยตัวนี้อยู่แล้วด้วย นะดูเขาเรียกว่ากินได้เลยมันไม่มีผล เขาเรียกอะไรนะ ร่างกายมันย่อยไม่ได้อยู่แล้วมันจะขับออกมานะครับ โอเคนะเดี๋ยว ยังไงท่านเพื่อนมีปัญหานี้หรือว่าเคยใช้ผลิตภัณฑ์อื่นแล้วรู้สึกแบบอืม อยากลองอะไรอย่างเงี้ยลองใหม่เนี่ยอันเนี้ย confirm ใช้แน่นอนใช่ไหมครับอันฟ้า ใช่ไหมครับ หนูกลับมาใช้นี้แล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับอืมนะลองลองลองดูนะครับยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคนะแค่นี้นะอันฟ้าสวัสดีไหมครับ อันฟ้าสวัสดีไหมครับ
สวัสดีครับผม
อืม